เสร็จเรียบร้อยครับแอร์เย็นพร้อมส่งงาน รถ Isuzu D-Max 3.0 DI ตัวเครื่องรุ่นแรกนะครับคอมจะอยู่ฝั่งคนขับ เปลี่ยนแผงแอร์ใหม่ ตัวนี้เสริมพัดลมไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะฮะทำงานตามความร้อนระบบแอร์ ถ้าความร้อนสูงทำงาน นะถ้าความร้อนไม่ถึงก็ไม่ทำ รถวิ่งฝนตกไม่ทำ เดินเบา ความเย็นลงมานะตอนนี้ 3.4 องศา หลังจากเราล้างระบบ ถ่ายน้ำมันคอมใหม่นะครับ ล้างในตู้แอร์ ไดเออร์ใหม่วาล์วใหม่ น้ำมันคอมใหม่ แอร์ลงมา 3.3 องศา เติมน้ำยาเต็มระบบนะครับ เปลี่ยนสวิตช์ pressure ใหม่ ให้พร้อมสั่งงานพัดลมนะฮะ อุณหภูมิตอนนี้นะฮะอยู่ที่ 33.8 กลางแดดนี่ก็ถือว่าร้อนได้เรื่องเหมือนกันนะ ในลดลงมา 3.2 ความร้อนอยู่ 175 เสียงการทำงานคอมแอร์ปกตินะครับ ล้างระบบในสายน้ำยาแอร์ให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยน expansion valve เรียบร้อย เปลี่ยน O-ring ทุกข้อต่อนะครับ เปลี่ยนหัวสอนน้ำยาให้เรียบร้อยนะครับ test ความเย็นในรถนะฮะ พัดลม speed 3ในรถก็เย็นอยู่ 3 องศานะฮะ เมื่อกี้ลงมา 2.9 ได้อยู่ แอร์เย็นครับ 4:36 นาทีนะฮะ รถเข้าเช็คซ่อมเปลี่ยนแผงแอร์ตอนเลขไมล์ 319,273 กิโลเมตร เหลือล้างแผงหน้าก่อนส่งงานนะครับ ความร้อนเครื่องยนต์ปกติทุกอย่าง รอบเดินเบา คอมแอร์และเครื่องยนต์ทำงานได้เรียบร้อยดีนะครับ ความร้อนไม่สูงนะครับ พัดลมก็มีแล้ว เมื่อกี้ก็เป่าหน้าหม้อน้ำให้เรียบร้อยนะฮะ แต่เราก็จะล้างให้ทุกคันนะฮะ ล้างคราบขี้ฝุ่นที่เกาะหม้อน้ำออก ก็มีขี้ฝุ่นออกมาอยู่นะ รถ Isuzu D-Max เช็คค่าการทำงานระบบแอร์ ตอนเช้านะครับ ตอนนี้เย็นอยู่ 10.4 องศา รอบๆก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับวันนี้ รถ ใช้งานมาแล้ว 319,273 กิโลเมตร เปิดพัดลม speed 4 นะครับ 2 1 0 โอเคครับ ออกครบทุก speed ครับ 11:28 น.นะครับ ชุดตู้แอร์ของรถ D-Max เครื่อง 3.0 เดี๋ยวจะได้เอาออกมาล้างเช็ครั่วนะครับ แล้วก็ชุดสายน้ำยาแอร์ จะได้ล้างทำความสะอาดภายนอกภายใน ตู้แอร์นะครับ เดี๋ยวล้างเช็ครั่ว ดูว่ามีการรั่วซึมไหมนะฮะ คอมแอร์ถ่ายน้ำมันคอมนะฮะ ในส่วนของคลัตช์แอร์คลัตช์แม่เหล็กยังสภาพดีอยู่ ก็ ใช้ได้ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนลูกปืน แผ่นหน้านี่ยาง ฉีกขาดแล้วนะฮะ ยางฉีกขาด เปื่อยแล้ว เริ่มมีเสียงดังนะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนแผ่นหน้าใหม่ นะครับ เปลี่ยนแผ่นหน้าใหม่
มันแง่จะมีเปลี่ยน
หม้อน้ำก็มีฝุ่นนะ มีฝุ่น
ห้องน้ำแค่หาเปลี่ยนเมื่อมีนาปีนี้
ครับ ครับ เดี๋ยวขี้ฝุ่นก็เยอะเหมือนกัน
ก็บ่ไหว
สภาพฝุ่นภายในรถนะฮะ เดี๋ยวจะได้เช็ดฝุ่นทำความสะอาดให้นะฮะ พอแกะออกมาแล้วนะ ฝุ่นเต็มเลย ชุดอะไหล่แอร์ที่จัดให้ในงานซ่อมของรถ Isuzu D-Max 3.0 นะฮะ ก็คันนี้สรุป เช็คตู้ไม่รั่วนะฮะ ก็ เปลี่ยนแผงแอร์นะฮะ เปลี่ยนแผงแอร์ให้มีขนาดหนาขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วก็เสริมพัดลมไฟฟ้านะฮะ ตัวนี้แผงแอร์เป็นสเปค ที่ถือว่าใหญ่กว่าของติดรถนะฮะ อัปเกรด เพิ่มพัดลมไฟฟ้าชุดสวิตช์ pressure แล้วก็ ติดพัดลมเสริม ชุดนี้เลยนะครับ ส่วนของคอมแอร์ถ่ายน้ำมันคอมนะครับแล้วก็เปลี่ยนลูกปืนปาดหน้าเจียจานให้ เปลี่ยนแผ่นหน้าใหม่นะฮะเปลี่ยนแผ่นหน้าใหม่เพราะว่านั้นยางมันเริ่ม ฉีกขาดแล้วนะตัวนี้เปลี่ยนแผ่นหน้าให้ใหม่ นะฮะลูกปืนเปลี่ยนใหม่เรียบร้อย เปลี่ยน expansion valve กับน็อต ให้เรียบร้อยนะฮะ กรองแอร์เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ คอมแอร์ของรถ D-Max นะฮะ หลังจาก ประกอบชุดหน้าคลัตช์เรียบร้อยนะเปลี่ยนแผ่นหน้าให้ใหม่ ลูกปืนเปลี่ยนแล้วนะฮะ ปาดหน้าเจียจานให้เรียบร้อยก็ เติมน้ำมันคอมใหม่ครับจะได้เตรียมประกอบ คอมก็เช็ครั่วให้เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งแผงแอร์ใหม่นะฮะ เดินระบบสายไฟ เรียบร้อย